เพนโด สามสิบเก้า ซี เป็นน้ำยาซิลิโคนชนิดหล่อลื่นพิเศษ สำหรับรางกระจกชนิดสเปรย์ ที่ช่วยหล่อลื่นรางกระจกได้ยาวนานกว่าสเปรย์หล่อลื่นทั่วไป เพราะไม่มีส่วนผสมของโซเวนต์จึงไม่กัดยาง ไม่ทำให้ยางแข็ง และไม่ทิ้งคราบเหนอะหนะตามรางกระจก สามารถทนความร้อนได้สูงถึง สองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส วิธีการใช้งาน เช็ดทำความสะอาดร่องกระจกรถยนต์ เขย่ากระป๋องก่อนใช้ ฉีดน้ำยาลงตรงมุมทั้งสองของกระจก ข้างละประมาณ ห้า วินาที หลังจากนั้นก็ฉีดไปตามร่องกระจกด้านบน เลื่อนกระจกขึ้นลง สองถึงสาม ครั้ง เพื่อให้น้ำยาเคลือบไปทั่วรางกระจก